วิธีจูนจิตนะคะกับเงินหลักล้านค่ะ น่าแปลกมากเลยนะคะว่าเวลาทุกครั้งที่เราคิดถึงเงินจำนวนไหนนะคะ เงินจำนวนนั้นมักจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตค่ะ แต่ว่าเราหลายๆคนนั้นมักไม่ค่อยเชื่อค่ะว่าตัวเองนั้นจะมีเงินได้เท่าไหร่นะคะ ชอบคิดถึงความเป็นจริงที่ว่าฉันน่าจะมีเงินได้เท่านี้แหละ ฉันเคยจับเงินได้เท่านี้แหละค่ะ และเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเงินหลักล้านเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้กับเรา สมองของเราจิตใจของเราจะเชื่อมโยงให้ดึงดูดเงินหลักล้านเข้ามาในชีวิตนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะใครที่ได้ฟังคลิปนี้นะคะ ลองเขียนลงใต้คอมเมนต์สิคะว่าเงินหลักล้านนะฉันมีเงินหลักล้าน ฉันมีเงินหลักล้าน รู้สึกถึงเงินหลักล้าน เอ๊ะเงินหลักล้านนั้นเป็นยังไงนะ ทันทีที่คุณเขียนคิดพูดรู้สึกนะคะ สมองของคุณจะเอาไปปรุงแต่งเป็นภาพ ภาพเหล่านั้นจะฝังลงสู่จิตใต้สำนึกค่ะทำให้จิตใต้สำนึกนั้นทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และทำงานอย่างทรงพลังในการดึงดูดเงินหลักล้านเข้ามาหาเรานั่นเองค่ะ เช่นเวลาที่เราออกกำลังกาย แทนที่เราจะรับว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่งล้าน สองล้าน สามล้าน สี่ล้าน ห้าล้าน หกล้าน เจ็ดล้าน เออเขาเรียกว่าเอาตัวเราเข้าไปสนิทกับหลักล้านนั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครยังห่างไกลหลักล้าน วิธีนี้ถือว่าใช้ได้ผลทีเดียวค่ะ ในการที่จะจูนจิตกับหลักล้านนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้พลังงานธรรมชาติ ซึ่งมีทรัพยากรเหลือเฟือนั้น ผ่านไปโดยไม่ได้ดึงดูดเข้ามาสู่ชีวิตเรา แต่เราจงจูนพลังกับหลักล้าน เพื่อให้เงินหลักล้านนั้นเข้ามาหาเราได้ง่ายขึ้นค่ะ วันนี้อย่าปฏิเสธการเงินนะคะ เพราะคุณเป็นคนดวงดี คุณเป็นคนโชคดี คุณเป็นคนมีบุญมาก คุณเป็นคนที่มีวาสนาดีค่ะ ถ้าเกิดเราคิดถึงหลักพัน เงินหลักพันก็เข้ามาสู่ชีวิต คิดถึงเงินหลักร้อย เงินหลักร้อยเข้ามาสู่ชีวิต ลองเปลี่ยนบ้างค่ะ คิดถึงเงินหลักล้านนะคะ คิดถึงเงินสิบล้าน คิดถึงเงินร้อยล้าน คิดถึงเงินพันล้าน เอาตัวเราไปสนิทกับหลักล้าน แล้วเงินหลักล้านจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนั้นง่ายขึ้นค่ะ อย่าเพิ่งเชื่ออาจารย์เปิ้ลนะคะ ลองเอาไปฝึกปฏิบัติดูค่ะ เมื่อเรานั้นเอาตัวเราไปสนิทกับความมั่งคั่งกับเงินหลักล้านแล้วนะคะ ในที่สุดนะคะ ชีวิตเราก็จะเต็มไปด้วยเงินหลักล้านค่ะ ใครที่อยากจะ up level นะคะ จากเงินหลักหมื่น หลักแสนขึ้นมาเป็นหลักล้าน และหลักล้านขึ้นมาเป็นสิบล้าน สิบล้านขึ้นเป็นร้อยล้านนะคะ อาจารย์เปิ้ลก็มีคอร์สล้างสมองรวยค่ะ ซึ่งทำให้คุณนั้นมี mindset แบบใหม่แน่นอนนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ตลอดทั้งวันนะคะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด คิดถึงเงินหลักล้านค่ะ และเมื่อคุณคิดถึงเงินหลักล้านจนสนิทเมื่อไหร่นั้น คุณก็จะตัดความรู้สึกลบๆเกี่ยวกับการเงินลงได้ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราชอบคิดถึงความเป็นไปไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเงิน คิดว่าอุ๊ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะได้เงินขนาดนี้ ลองคิดใหม่ค่ะ ความคิดไม่เสียสตางค์ ความฝันไม่เสียสตางค์นะคะ เงินหลักล้านเป็นของคุณได้แน่นอน เริ่มต้นจากการคิด จินตนาการ รู้สึก และเขียนลงมาค่ะ นี่ถือว่าเป็นเวิร์กช็อปชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เสียหายค่ะ ลองทำดูนะคะ และทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเออมันเงินเข้าหลักล้านเนี่ย มันทำให้เรามีความสุขด้วยนะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า มันท้าทายศักยภาพในตัวเรา ซึ่งศักยภาพนั้นมันอยู่ในตัวคุณตั้งแต่เกิดแล้ว เพียงแค่คุณนั้นไม่ได้ฝึกที่จะนำออกมาใช้นั่นเอง นั่นคือความรู้เกี่ยวกับเรื่องพลังจิตใต้สำนึกนั่นเองค่ะ อย่าปล่อยให้โลกใบนี้ควบคุมเรา แต่เราเป็นผู้ควบคุมจักรวาลค่ะ คิดพูดทำแต่สิ่งที่ต้องการเท่านั้น แล้วสิ่งที่ต้องการก็จะเป็นของคุณค่ะ อาจารย์เปิ้ลเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ใครชอบแชร์แท็กเพื่อนกดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปฏิทานนะคะ แล้วคุณจะค้นพบว่าโลกใบนี้มัน easy มากสำหรับคุณ คุณเป็นคนเก่งค่ะ คุณหาเงินเก่งค่ะ อาจารย์เปิ้ลอวยพรขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มีเงินเข้า สิบ ล้าน ร้อยล้าน พันล้านจากทุกทิศทางแบบไม่ต้องมีเหตุผลเลยค่ะ